สวยมากเลยดูสิทุกคน ปาดพี่น้องเหลียวเบิ่งเด้อจ้ะบลูเบอร์รี่จ้ะพี่น้องเต็มไปหมดเลยจ้ะ พี่น้องจะเบิ่ง เต็มต้นปกยกเอิกเงียกพี่น้องจ๋า เห็นมาจากปสิพาเจ้าเก็บคักๆมานี่ เก็บคักๆพี่น้องจ๋าเก็บคักๆ มันนะ พี่นะ แต่ลูกสวยๆคักๆแน่ๆเลยพี่น้องจ๋าพามาเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เห็นบ่สวยๆเลย เก็บ โอ้ยเยอะมากเลยทุกคนดูดิป๊าดพี่น้อง จะเบิ่งจ้าพุ่นน่ะนางงามเก็บอยู่พุ่นน่ะเห็นนางงามบ่ นางงาม พี่น้องเห็นนางงามบ่นางงามสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่น้องนางงาม สวัสดีจ้าพี่น้องวันนี้เราจะพามาเก็บบลูเบอร์รี่นะจ๊ะทุกคนจ๋า เยอะมากเดี๋ยว follow me นะคะเราจะพาไปดู look นะคะพี่น้องบลูเบอร์รี่มีตัวเนี้ยจ้ะ look here ค่ะ you ค่ะ นี่ค่ะ ตอนที่เราเก็บนะคะ closer ค่ะ ตอนที่เราเก็บเราต้องลูกดูว่าลูกไหนที่แบบว่า มันแดงสุดแล้วนะคะทุกคนค่ะ เนี่ย มันแดงอย่างนี้นะคะ เนี่ยทุกคนมันเยอะมากนะคะ เยอะจริงๆดูค่ะ นี่วิม นี่ลุก นี่เต็มไปหมดเลยนี่ นี่ด้วยค่ะ นี่ดาวแดงค่ะ อันนี้ข้างล่างค่ะอยู่ค่ะ เนี่ย ลูกมีค่ะบลูเบอร์รี่เอ๋ยบลูเบอร์รี่เยอะมากมายก่ายกอง มีต้นลูกใหญ่ๆอวบๆ พี่น้องเอ้ยเหลียวเบิงจ้ะเต็มไปหมดเลย sit down สิคะ you ขา
So many nice ones.
เนี่ยพี่นางงามจะไปเก็บหน่วยข้างใต้เวมลุก นี่สิคะ taste สิคะ you แซ่บไหม แซ่บบ่ พี่น้องเต็มเลยจ้ะเห็นบ่
แซ่บ
แซ่บเตี๋ย
แซ่บ
นี่พี่น้องจ๋าจะเบิ่งนางงามเก็บ นี่นางงามพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ look here นะคะ วิธีการเก็บนะคะทุกคนขาวิธีการเก็บเราก็จะเก็บแบบนี้นะ เราจะเก็บเราจะไม่ให้เห็นลูกสีถ้ามันสุกมากมันจะเป็นสีแบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ย ถ้ามันสุกมากนะคะ ก็จะเก็บเลยมาถ้ามันเป็นสีเหลืองๆแบบเนี้ยแบบลูกเนี้ย มันก็จะเป็นตูดสีชมพูชมพูเราไม่เอานะคะ เราก็จะเอาสีแดงแบบนี้นะคะทุกคนขา นี่ค่ะ แล้วก็จะลวดๆ มาเลยนะคะ โอเคค่ะ Come close ค่ะ This way นะคะ เนี่ยพี่น้องค่ะ Look my face ดูนะคะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่ วันนี้ก็จะพามาซิมนะจ๊ะทุกคนค่ะ มันเยอะมาก แซ่บแซ่บพี่น้อง สุดยอด ไป ไปต่อ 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 อู้ โอเค ปาติโท อยู่ในพื้นนี่แม่ พิมพ์นี่ เทคอันนี้ในพื้นเนี่ย
Oh, so many.
นี่พี่น้องจ๋า เก็บมาเลยจ้ะ อีนางงาม เก็บมานะจ๊ะเธอ สู้ชีวิตไหวบ่มื้อนี้ พุ้นนะ พี่น้องจะเบิ่งอย่า หน่วยใหญ่บ่ ลงถังไปนะจ๊ะลูกหนูจ๋า ลงอะไรนะ ลงหม้อไปซะจะดี ลงหม้อไปซะจะดีพี่น้องจะเบิ่งจ้ะ ปาติโท ปาติโท ปาติโท